สวัสดีครับมาพบกับตาวัฒาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องไว้นะครับสำหรับ YouTube นะครับและอย่าลืมนะครับ2ช่อง TikTok นะครับฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับชื่อช่องว่าตานุวัฒามนะครับแล้วก็ตามมินิกนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยสำหรับ และอย่าลืมนะครับมีไลฟ์สดนะครับในเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับเดี๋ยวพบกันได้นะครับสำหรับไลฟ์สดทุกลีกทุกมุมเดี๋ยวจบที่ช่องเดียววันนี้แน่นอนนะครับวันนี้เลยนะครับ1ทีมที่น่าเชียร์ นะครับไปที่ศึกฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับเป็นทางด้าน ลอสแอนเจลิสนะครับอันดับ3ของตารางนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอย่างฮุสตันไดนาโมนะครับฮุสตันไดนาโมอยู่อันดับ 7 ของตารางนะครับล่าสุดเลยนะครับสำหรับคู่นี้พบกันล่าสุดเนี่ยเป็นในบ้านของฮุสตันไดนาโมนะครับที่เปิดบ้านชนะไปได้นะครับ4-0เลยโอ้โหท่วมท้นนะครับสำหรับสกอร์นะครับ5เกมหลังของลอสแอนเจลิสนะครับโอ้โหเป็นเกมเยือนซะส่วนใหญ่นะครับทำผลงานไม่ดีเลยช่วงนี้ผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ถึง4เกมเสมอไป1เกมนะครับส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างฮุสตันไดนาโมโอ้ผลงาน ต่างกันราวฟ้ากับเหวจริงๆนะครับผลงานของฮุสตันไดนาโมนะครับกับทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าถิ่นด้วยซ้ำนะครับด้วยผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะถึง 3 เกมนะครับและแพ้ไป 2 เกมเท่านั้นนะครับสำหรับนี่คือฟอร์มของด้านฮุสตันไดนาโมนะครับไปดูตัวผู้เล่นนะครับสภาพความพร้อมของทีมกันบ้างนะครับของเจ้าบ้านก่อนนะครับอย่างลอสแอนเจลิสนะครับก็จะใช้นะครับอย่างคาร์ลอสเวล่านะครับตัวเก๋าๆอย่างเดนิสนะครับบูฮังก้านะครับพร้อมบัญชาการเกมรุกให้กับฝั่งลอสแอนเจลิสนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างฮุสตันไดนาโมนะครับ จะใช้ทางด้านคอลลี่เบสนะครับแล้วก็ทางด้าน ทอเลฟส์ครับอาฟาเลสันนะครับลงบัญชาการเกมบุกให้กับฝั่ง ฮุสตันไดนาโมก็ถือว่าผู้เล่นหลักๆเนี่ยอยู่กันครบครันเลยนะครับสำหรับ2ทีมนี้นะครับ ต่างประเทศนะครับมองให้ลอสแอนเจลิสนะครับเป็นต่อที่ 1.25 นะครับ rate นี้ตั้งแต่เริ่มอัดคลิปแล้วนะครับไม่ได้เคลื่อนไม่ได้ลงอะไรนะครับเป็นต่อที่ 1.25 บังคับให้ลอสแอนเจลิสนะครับต้องมี2ประตูขึ้นไปเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมไม่เลือกมองลอสแอนเจลิสหรือฮุสตันไดนาโมนะครับผมมองว่า rate ค่อนข้างแปลกนะครับ5เกมหลังของเจ้าบ้านไม่ดีนะครับขออนุญาตเลือกหนีนะครับไปที่มุมไม้กั้นสูงๆได้เต็มเวลาคู่นี้ยิงกันทีไรเจอกันทีไรนะครับยิงกัน rate สูงต่ำเนี่ยค่อนข้างเปิดมาค่อนข้างวัดใจเหมือนกันนะครับโอ้โหแต่ไม่เคยจบ 0-0 นะครับสูงถึง3เกมนะครับต่ำไป2เกมนี่คือความน่าจะเป็นที่เลือกมองไม้กั้นสูงๆเต็มเวลานะครับจัดไปครับ